รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ วันนี้จอมพาทุกคนมาเที่ยวตามใจกันที่กรุงเทพค่ะ เราอยู่กันที่ แถวเขาเรียกว่าแถวรามคำแหงแล้วกันค่ะ ก็เรามาวันนี้จอมพามาเป็นร้านอาหารค่ะพามา TheFoodTrips ก็ วันนี้จะมากินตามใจกับอาหารหนึ่งประเภทที่ถือว่าเป็นที่โปรดปรานของจอมมากเลยนะ เพราะว่ามันคืออาหารตามสั่งค่ะ ก็น่าจะเป็น เมนูที่ใครหลาย ๆ คนที่ทานได้แทบจะทุกวันอยู่แล้วนะ คือที่เนี่ยมีทั้งเมนูอาหารตามสั่ง เช่นข้าวแกง เอ่อผัดผักหรืออะไรก็ว่าไปนะ ที่ทุกคนจะนึกได้นะคะ แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีเครื่องดื่มด้วย และในแต่ละอย่างเนี่ย แต่ละคนที่มาทำก็คือทุกคนเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันหมดนะคะ หลาย ๆ เมนูก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นคุณแม่รุ่นของที่บ้านของแต่ละท่านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกัน แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจอมจะไปพูดข้างในดีกว่าว่าเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามมารู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ มาเลย พี่ต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาด้านในร้านอาหารบ้านฉันกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับหนึ่งในเจ้าของร้านนะคะ ก็คือพี่ต่ายนะคะ แล้วก็พี่ต่ายค่ะจอมถามนิดนึงคือเมื่อกี้จอมเกริ่นคร่าวๆแล้วว่าร้านนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่า ถือว่าเป็นธุรกิจในครัวเรือนได้ไหมเพราะว่าทุกคนเป็น
ใช่ เป็นพี่น้องกัน เป็นญาติกันหมดอะค่ะ
อืมเป็นแต่ว่าก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ
อย่างอย่างก๋วยเตี๋ยวก็
ก็มีน้องทำ น้องผู้ชายทำคนหนึ่ง
อืมแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย
แล้วก็เครื่องดื่มก็มีน้องสาวทำคนหนึ่ง
แล้วมีอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก็มีพ่อครัวอีกคนหนึ่งค่ะ
แล้วซึ่งจอมบอกไว้ข้างหน้าร้านไปว่าร้านอาหารตามสั่งที่เนี้ยอาหารตามสั่งเขามีความพิเศษ เพราะว่าพ่อครัวนี่ถือว่า import มาเลย แต่ import มาจากภาคใต้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบอาหารตามสั่งจะแบบรสชาติจัดจ้านมาก
ก็จะใช้พริกแกงใต้ อย่างงั้นน่ะค่ะ
อืมใต้แต่ละจังหวัดรสชาติต่างกันด้วยใช่ไหมคะพี่ต่าย
แตกต่างกันค่ะ บางที่ก็จะหวาน
อย่าง
มันแต่ของเรามันจะไม่
อ่าฮะ
ไม่ติดหวานน่ะค่ะ
เป็นเป็นแบบเผ็ดเค็ม
ใช่ๆ
ถูกไหมแต่จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วเดี๋ยววันนี้คือจอมเห็นมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วแล้วพอเรามายืนคุยที่เขาหนีไปเลย เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟให้ลูกค้านะ เดี๋ยวขอไปนั่งคุยดีๆ
ค่ะ ค่ะได้
จะได้ถามอะไรต่อนะเออเดี๋ยวไปดูกันไปคุยกันข้างในค่ะมาเลย ค่ะตอนนี้เราก็มานั่งคุยกันดีๆเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ รีบๆต้องรีบๆคุยนิดนึงนะคะเพราะมีออเดอร์เข้าตลอดเลยพี่ต่ายคะจอมรบกวนถามนิดนึงอย่างเมนูอาหารตามสั่งของที่นี่อะค่ะมันมีความพิเศษมีเมนูอะไรที่แตกต่างไปจากร้านอื่นบ้าง
ที่ต่างจากร้านตามสั่งทั่วไปก็เป็นพวกพริกแกง เพราะว่าเราเอาพริกแกงมาจากใต้อะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอย่างใต้ก็คือแต่ละจังหวัดก็คือรสชาติต่างกันใช่ไหมคะมีทั้งออกหวานหน่อยใช่ไหม
ใช่ มีหวานก็มีค่ะ
แต่อย่างพ่อครัวของที่นี่คือเป็นมาจากจังหวัดไหนคะ
ไม่ไม่เน้นหวาน มาจากตรังค่ะ
มา ตรังเหรอคะเท่าที่ดูนะอย่างมีเมนูเป็นเซตด้วยซึ่งเป็นเซตแบบอาหารใต้ก็มีใช่ไหมคะเห็นเป็นแกงส้ม
ใช่ค่ะเป็นพวกแกงส้มค่ะ
อ๋อมีให้เลือกหน่อไม้ยอดมะพร้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะก็คือเมเมนูหลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้าสั่งไม่เผ็ดก็ได้นะคะ แต่มันก็จะไม่อร่อยอะ รสชาติมันก็จะไม่ได้ <chuckles>
ไม่เข้มไม่เข้มข้นนะพี่ซึ่งพี่ต่ายก็อาจจะชินไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ๆ
แต่จอมก็จอมก็คืออย่างวันนี้ที่จอมกินคั่วคั่วกลิ้งเนี่ยทุกคนที่ทุกท่านจะเห็นนะคะวันนี้เดี๋ยวจอมจะทานคั่วกลิ้งด้วยแล้วก็จะเป็นเมนูที่เราไม่ได้บอกว่าเอาเผ็ดก็คือเป็นเมนูที่สมมติลูกค้าทั่วไปมาสั่งก็จะออกมาเป็นรสชาติกลางๆอย่างนี้คือไม่ได้ออกไม่เผ็ดนะมัน
กลาง ๆค่ะ
กลางๆ ไม่ใช่แบบเผ็ดมากทานไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครที่แบบ เป็นคนใต้หรือว่าชอบทานเผ็ดมากกินเผ็ดเก่งมากก็ลองมาขอ request ดูว่าแบบขอแบบเผ็ดเลยอะไรเงี้ยรับรองว่า
เอาเผ็ด
เผ็ดแน่นอนสะใจแน่นอนนะคะแล้วถ้าทานไม่ได้นะช่วยถ่ายรูปตัวเองมาแล้วเอาไปแปะลงที่เพจเที่ยวตามใจด้วยนะจอมจะได้แบบมีเพื่อนนอกจากอาหารตามสั่งแล้วเนี่ยมีเมนู
ค่ะ <chuckles>
ก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราไปดู
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ใช่ค่ะ น้ำตก
น้ำน้ำตกก็คือมีทั้งหมูและเนื้อ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อค่ะ
น้ำตกมันก็คือจะใส่เลือดไม่ใช่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็จะมีคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือไหมคะ
แต่ว่าในน้ำซุปมันก็คือ ส ผสมเลือดไปแล้วแต่ว่า
อ๋อผสมไปแล้ว
ถ้าเขาจะเอาน้ำตกเราก็จะเพิ่มไปอีก
อืมอ๋อเพิ่มเข้ามาด้วย
มันก็จะข้นมันจะข้น ๆ หน่อยค่ะ
อืมจากที่จอมเคยมาทานแล้วนะคะจอมขอ confirm อย่างหนึ่งว่าสำหรับใครที่ทานหมูได้นะ ลูกชิ้นหมูร้านนี้อร่อยมากอร่อยมากจนจอมต้องแบบบอกว่าอยากกินลูกชิ้นหมูลวกลูกชิ้นหมูปิ้งแบบกินเล่นเลยอ่ะปกติจอมไม่ค่อยชอบทานลูกชิ้นแต่พอทานแล้วแบบโอ้โหอร่อยอร่อยจริงชอบจริงแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยซึ่งเป็นน้องสาวพี่ต่ายเป็นคนทำ
<chuckles> อ๋อ จ้ะใช่ค่ะ
อืม
มีกาแฟ แล้วก็เป็นพวกอิตาเลียนโซดา น้ำปั่น อะไรเงี้ย ก็มีค่ะ
ชาโกโก้อะไรมีหมด
มีค่ะมี
อ๋อแล้วอย่างเมื่อกี้ที่จอมจอมเห็นอย่างเซตเมนูที่พี่ต่ายบอกว่าอันเนี้ยจอมแอบเห็นมันมีมากับน้ำหนึ่งแก้วด้วยก็คือเราเลือกได้
ใช่เลือกได้ มันจะม
น้ำอะไรก็ได้
ี ชาดำ แล้วก็มีโอเลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็มีชากุหลาบ
อืม
ให้เลือกได้
วัน
หนึ่ง แก้ว
วันนี้เดี๋ยววันนี้ลองเลือกชากุหลาบดีกว่าเพราะว่าไม่เคยทานไงอยากรู้ว่าทานชากุหลาบแล้วจะเป็นยังไงเพราะเคยได้ข่าวมาว่าทานแล้วเขาจะต้องแบบว่า
อาจอาจจะกลับไม่ถึงบ้าน <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวไม่ถึงเออมีทั้งอาหารเผ็ดด้วยมีทั้งชากุหลาบด้วยเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะถึงบ้านไหมนอกจากอาหารก๋วยเตี๋ยวมีอาหารทานเล่น
ค่ะ มีหมูสะเต๊ะ
มี
แล้วก็
อยากรู้
ปีกไก่ทอดเกลือ
ปกติร้านคือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน ทุกวัน แต่ว่าจะหยุดวันพฤหัส
กี่โมงคะหรือตั้งแต่เช้า
เปิดประมาณสิบ โมงค่ะปิดปิดห้า
อ๋อสิบโมง
โมง
ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ก็คือถ้าใครอยากมาทานร้านพี่ต่ายบอกสถานที่นิดนึงได้ไหมคะ
ก็อยู่รามคำแหง ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเกิดเข้า เข้ามาจากปากซอยรามคำแหงอะ
อืม
แล้วก็ตรงมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ ประมาณ หนึ่ง กิโลได้
อืม
จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวิทยาลัยราชภัฏอะค่ะ
อืมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่ายมาก
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวจอมจะชิมเมนูแล้วบอกคุณผู้ชมว่าเด็ดยังไงแต่วันนี้จะกินด้วยความไม่ไม่ไม่ร้องไห้อะเพราะว่าเรากินแบบไม่เผ็ดมากไง
ค่ะ จ้ะ
<laughs> วันนี้ต้องรอดอะ
ได้ <chuckles>
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะอาหารก็มาแบบเพียบเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจอมจะชิมไปทีละเมนูแล้วกันนะตอนนี้คือสั่งแนะนำแนะนำเครื่องดื่มก่อนละกันอันนี้จะเป็น Mixed Berry Yogurt นะคะก็คือมีพวกผลไม้เบอร์รี่ผสมอยู่มันก็จะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงคือเคยกินแล้วแล้วก็ติดใจก็เลยสั่งมาให้คุณผู้ชมแบบเผื่อใครอยากลองนะแล้วก็อันนี้จะเป็นแดงมะนาวโซดาค่ะก็มีความเปรี้ยวสดชื่นเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ช่วงช่วงนี้มาทานก็ชอบสั่งอ่ะถ้าร้านไหนมีก็คือต้องลองแล้วก็อย่างตัวนี้ก็ที่บอกว่าอาหารมาเป็นเซตเมนูนะคะก็คือเซตเซตนี้มีแกงส้มมีข้าวหมูสามชั้นพริกเกลือนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มให้เลือกวันนี้จอมเลือกเป็นชากุหลาบก็ขอลองชิมนิดนึงเลยแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อืมมันก็จะเป็นรสชาติแบบ เอ่อหอมๆแล้วก็หวานอ่อนๆนิดนึงค่ะแล้วก็ทางด้านหน้าทางอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ก๋วยเตี๋ยวมาสองชามก็จอมสั่งมาทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะอันนี้ด้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเขาเรียกอะไรอะหมูน้ำตก ทางนี้เป็นเนื้อน้ำตก ก็จะมีทั้งทั้งหมูทั้งลูกชิ้นหมูพี่จอมบอกว่าลูกชิ้นหมูร้านนี้คือแบบอร่อยเด็ดมากนะคะอยากจะให้ทุกคนได้ลองจริงๆถ้าใครที่ทานหมูได้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อจะเห็นว่า หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ เทียบไหมเทียบเทียบให้ดู นี่หน้าตาไม่เหมือนกัน <laughs> แต่จะบอกว่าคือที่ที่ จอมโฟกัสทางลูกชิ้นหมูเพราะว่าปกติลูกชิ้นหมูจอมรู้สึกว่าหาอร่อยยากเหมือนกันนะแล้วก็ร้านนี้อร่อยจอมก็เลยแอบสั่งลูกชิ้นปิ้งมาด้วยอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ที่เป็นเมนูเด็ดที่ จอมกินทุกครั้งเลยถ้าเกิดว่ามาร้านนี้นะคะหรือว่าจะสั่งกลับบ้านเนี่ยจอมก็จะสั่งตัวคั่วกลิ้งนี่แหละแต่วันนี้มาเป็นแบบคั่วกลิ้งคือเผ็ดธรรมดาแบบคนคนปกติมาทานลูกค้าปกติที่ไม่ได้ request ว่าแบบขอเผ็ดจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมารสชาตินี้นะคะ และอันนี้ก็เป็น หมูสะเต๊ะซึ่งแบบว่า เป็นสูตรของ ที่ร้านเองนะคะแล้วก็นี่ที่พูดถึงตัวน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเห็นไหมว่า เขาจะมาแบบเนื้อเนียนๆไม่เหมือนปกติที่เราจะเห็นแบบคือเนี้ยเห็นว่าข้นนะแต่ว่าเนื้อเขาจะทำมาเนียนๆกว่าซึ่งรสชาติก็จะไม่เหมือนทั่วไป แล้วก็ทางด้านนี้นะคะเป็นปีกไก่ทอดที่ สูตรของที่ร้านทำเองนี่แหละดูแบบคือกรอบๆข้างนอกมากแล้วก็แบบน่ากินอันนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะก็เดี๋ยวมาลองชิมเลยละกันว่าแต่ละเมนูจะยังไงบ้างเราลองกินจากก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยคุณผู้ชมข้นมาก หูให้เยอะมาก อิ่มแน่นอนนะคะสำหรับใครที่นะคะที่เราตักคำใหญ่ไปป่ะ นี่ให้ดูหมู ขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะ โหดูนุ่มมาก กินแล้ว โอเคไม่ได้ถือว่า เผ็ดจนทานไม่ได้เพราะว่า อันนี้จะเป็น import คนทำมาจากนนทบุรีนะคะแต่ถ้าเผ็ดถ้าเรา request เผ็ดมากไปสำหรับอาหารตามสั่งเนี่ยมาจากใต้คือเผ็ดมากเลยนะบอกเลยว่าเผ็ดมากอันนี้คือเผ็ดแบบ ถ้าใครที่ชอบทานเผ็ดสามารถ ปรุงเพิ่มได้อีกแต่ถ้าไม่ปรุงเพิ่มก็คือเขาเข้มข้นอยู่แล้วอะรสชาติแบบจัดจ้านอยู่แล้วนะคะ อืม อร่อย นี่ของเด็ดของร้านนะคะ อืม ทานหมูแล้ว ขอชิมเนื้อบ้าง เนื้อเขาจะลวกมาอีกแบบนะ จะมีแบบความแดงๆอยู่ถ้าเห็นนะคะ ก็คือจะลวกไม่ได้เหมือนหมู คือหมูเนี่ยยังไงมันต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนชอบทานเนื้อเขาจะไม่ชอบทานสุกมากเนาะ ของเด็ด ต้องกิน คือน้ำตกหมูกับน้ำตกเนื้อเนี่ยเขาก็จะแยกต่างหาก อย่างเลือด ถ้าสั่งน้ำตกเนื้อก็มาเป็นเลือดเลือดวัว ถ้าน้ำตกหมูก็เลือดหมูนะคะ แล้วก็อร่อยทั้งคู่เลย รสชาติเขาจะน้ำเขาจะรสชาติคนละแบบ คุณผู้ชมชอบเนื้อส่วนไหนกันบ้าง อันนี้เขาจะมี เขาเรียกอะไร เนื้อสด เนื้อเปื่อย มีความนุ่มความกรุบต่างกันนะคะ จริงๆจอมก็ชอบหมดนะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ถือว่าทั้งหมูทั้งเนื้อนะ คือรสชาติแบบเข้มข้นมากจริงๆ แบบไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วก็ได้ แต่ถ้าใครที่แบบต้องการให้มีความเผ็ดเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ก็อาจจะใส่พริกนะคะ แต่ว่าตัวน้ำเขามาคือเป็นเนื้อน้ำตกหมูน้ำตก เพราะฉะนั้นมันเข้มข้นมากแล้วมันก็อร่อย แล้วก็มาเมนูอาหารตามสั่งแล้ว อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดเกลือนะคะ ซึ่งก็จะมาเป็นเซตค่ะ อันนี้มากับแกงส้ม แกงส้มมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ก็จะที่เห็นอันอย่างเงี้ย เป็นมะพร้าวอ่อนมีปลาด้วย น้ำแกงส้มเนี่ยก็จะเป็นแกงส้มแบบของใต้เนี่ย ขออนุญาตชิม อืม มันจะกรอบ แล้วก็เค็มๆนิดนึง อืม ทานกับแกงส้มก็คือแบบพอดีมาก มีปลาแล้วก็ขอชิมปลาด้วยแล้วกันนะคะ อืม เขาคือแกงส้มแล้วก็ใส่แบบปลาทอดอย่างเงี้ย อืม อืม เขาทำแกงส้มอร่อยอะ เริ่มเผ็ดนิดนึง ขอชิมหมูอีกคำหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเมนูนะคะ ก็เมนูถัดมาขอชิมลูกชิ้นเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูปิ้ง ชาดา ก็ขอชิมเลยนะ จิ้มเลย อืม เขาน่าจะเป็น น้ำจิ้มมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มะขาม ซอสมะขามอยู่ มันก็จะมีความเปรี้ยวๆด้วย ไม่เผ็ด อืม อร่อย ถ้าใครที่ชอบทานลูกชิ้นหมูนี่คือแบบ อยากให้ลองจริงๆนะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วเราก็ หมูสะเต๊ะแล้วกัน ไหนๆก็ไม้ๆแล้วนะคะ อืม อืม ดมไม่ออก อืม คือน้ำเขาจะมีความแบบ เค็ม คือไม่ได้หวานเท่าร้านปกติอ่ะ อืม แล้วมันมีความเค็มๆนิดนึงมันๆ อร่อย ขออีกชิ้น แล้วหมูคือทำมาหมักมานุ่มมาก ขออนุญาตย้ายที่นะคะ คั่วกลิ้งเอาไว้ ทีหลังแล้วกันเนาะ ขอชิม อันนี้ก่อน ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ชิมเปล่าๆเลยแล้วกัน อืม เข้มข้นมาก เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มที่ถือว่าแบบเข้มข้นมาก อร่อย ปกติชอบสั่งแบบเวลาไปทานพวกร้านข้าวต้มนะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบ ต้องมี ขออนุญาตชิมไก่ จำชอบส่วนนี้ เขาเรียกอะไร ปีกไก่บนเหรอ อืม คือตัวหนังข้างนอกมันก็จะยังแบบ กรอบๆอยู่ ถ้าปกติทานแบบไม่มีกล้องก็จะไม่ได้ทานเรียบร้อยขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจว่าแบบ กินเรียบร้อยจังเลย ก็เลยดูแกะยากแกะไม่ออกนี่แหละ แล้วก็มาถึง เมนูที่ ถือว่าเป็น มาร้านนี้จอมคือทานทุกครั้งนะคะ คั่วกลิ้ง เป็นเมนูโปรดจอมเลยสำหรับ ของร้านนี้นะ ร้านอาหารบ้านฉันนะ ให้ดูแบบใกล้ๆ อันนี้คือเขาใส่แบบเครื่องเทศแบบไม่ห่วงเครื่องเลยอะ่ะ แล้วถ้าเราถ้าใครที่แบบอย่างที่บอกว่าทานเผ็ดได้นะ ลองเลยว่าขอแบบเผ็ดสุดจัดจ้านนะคะ แล้วลองดูว่าทานไหวเปล่า ชิมเลย แต่จะบอกว่า ถ้าทานเผ็ดไม่เก่งก็อย่าฝืนนะ เขาทำมาแล้ว <laughs> คือถ้าถามให้อธิบายว่า เผ็ดขนาดไหน ขอใช้คำว่า ถ้าเผ็ดมากที่สำหรับคือเผ็ดแบบคนใต้ทานอะ สำหรับจอมนะ ถ้าจอมทานเองอะจอมจะแบ่งเหมือนเวลาเรากินน้ำพริกเลยอะคือกินได้ทีละนิด คือใช้สมมุติว่า ตักแค่เนี้ย จอมทานกับข้าวได้คือข้าวหมดหมดเนี่ย เราคือสำหรับหมูแค่นี้ในในในเลเวลที่แบบเผ็ดมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเผ็ดเผ็ดกลางเผ็ดปกติเนี่ย ก็ถือว่าเผ็ดแล้วนะเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะ อันเนี้ยก็คือเผ็ด แต่ก็ไป request เขาไงว่าแบบ ขอเผ็ดเวอร์เผ็ดมากๆเลยอะ เรียกว่าไม่ได้ประมาณตัวเองอะทานไปทรมานไปแล้วก็ถามว่าอร่อยไหมคืออร่อยมากจริง อืม อยากให้มาลองเพราะว่า คือ คั่วกลิ้งที่รสชาติแบบใต้แท้ๆแล้วแบบเป็นอาหารตามสั่งแต่ว่า ไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะนี่คือ <laughs> เหงื่อออกนี่คือร้อนด้วยเผ็ดด้วย เผ็ดจริง ซับเหงื่อนี่ แล้วก็ขอ แก้เผ็ดด้วยกัน ทานเครื่องดื่มนิดนึงนะ ดื่มน้ำมากเป็นพิเศษรู้เลย เผ็ด <laughs> ก็จะเป็น mix berry โยเกิร์ตที่บอกว่ามันจะมีความแบบ เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีความหวานนิดนึง ไม่หวานมากนะคะอันนี้เป็นแดงมะนาวโซดา ทำเป็นแบบชิมน้ำไปเรื่อยๆ คือไม่ใช่ไง เผ็ดแล้วเอามาอ้าง อืม เปรี้ยวดีแท้โหเปรี้ยวเลย เดี๋ยวขอกินอีกคำ จะหาว่าจอมแบบ อ่อนกินเผ็ดไม่ได้ ซึ่งก็จริง เนี่ยเริ่มแบบไม่รู้ปากเริ่มแดงหรือยัง อีกคำ อืม อร่อย ก็ถือว่าร้านนี้นะคะ ร้านอาหารบ้านฉันก็เป็นอีกหนึ่ง ร้านที่จอมแบบทานบ่อยมากเลยนะ อาจจะ บางทีอาจจะไม่ได้มานั่งทานที่นี่ เพราะว่าบางทีแค่เรา โทรสั่งแล้วขับรถผ่านแวะรับก็คือก็สะดวกเหมือนกัน เพราะว่าในยุคนี้นะคะ ก็ อาจจะนั่งทานที่ร้านสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างเนาะแล้วแต่คนเนอะก็สามารถโทรสั่งก็ได้หรือว่า สั่งแล้วแวะมารับก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้คือเผ็ดมาก เริ่มเผ็ดมากขึ้นเรื่อยๆ มันเผ็ดลึกอะ ก็ยังไงถ้าใครที่อยากมาลองนะ กินตามใจที่นี่ดูร้านอาหารบ้านฉันก็คือมีทุกอย่างเลยเนี่ย อาหารหลากหลายมาก มีทั้งข้าว มีพวกก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เช่น หมายถึงนอกจากก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย ยังมีพวกผัดซีอิ๊วซุกี้สปาเกตตี้ อาหารทานเล่นก็มีทั้งเกี๊ยวทอด มีมีหลายอย่างให้เลือกเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบ อยากลองทาน อยากลองทานก็คือ <laughs> มาลองดูเมนูกันเอง นี่รู้สึกเหงื่อแตกไปเรื่อยๆ เริ่มน้ำตาคลอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องลากันไปแค่นี้ เพราะว่าเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นน้ำตาของจอมอีกแล้วนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมมาติดตามชมรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs กันอีกนะคะ ครั้งหน้าทุกวันหยุดนะคะจะเลิกเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจเราออกอากาศอีกทีวันไหน ไปติดตามกันได้ในแฟนเพจรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแบบทำให้หายเผ็ดกว่านั้น ตอนนี้คือแบบเผ็ดเริ่มจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
บริษัท บางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน